กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับเรายังคงอยู่กับเฮียตีเฮียตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในเรื่องของระบบน้ำนะครับก็บอกว่า
ครับ
พอวิรชัยบอกว่าเฮียตีได้มีการจัดการในเรื่องของการระบบน้ำเนี่ยในการทำไร่อ้อยเนี่ยค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียว
ครับ ครับ อ่าผมมีแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่อยู่ในที่ของผมเอง
อืม
ครับ แล้วก็มีบ่อสำรอง
ครับ
ครับ เอ่อเพื่อ เราเราเราถ่ายเทน้ำเข้าในในไร่เพราะไร่เราแปลงใหญ่
อืม อืมอืมอืม
นะครับ ถ้าเกิดว่าสองบ่อนี้หมด
ครับ
ใช่ไหมฮะก็ยังมีสเอ่อสำรองไว้ไว้ไว้อีกคือน้ำบาดาล
อืม
ผมเจาะบาดาลน้ำลึกไปไว้บ่อหนึ่งนี่คือเอาไว้ทำฉุกเฉินจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดไม่ไม่ฉุกเฉินเราก็ไม่ใช้ เพราะว่าแร่ธาตุมันจะผิดกับบ่อบ่อบ่อน้ำธรรมชาติ
อืม อื
ครับ
มนะครับฉะนั้นเห็นบอกว่ามีการวางระบบด้วย
ครับ
ยังไงบ้างฮะ
ก็คือผม พออ้อยเอ่อปลูกใหม่ใช่ไหมครับ ผมก็จะให้น้ำให้น้ำเลย เพื่อให้ความชื้นมันได้
ครับ
ผมก็จะจะสูบน้ำใส่ออกออกท่อท่อน้ำนะฮะแล้วไปใช้สปริงเกอร์เอ่อบิ๊กกัน
อืม อืม อย่างอย่างสปริงเกอร์พิการเนี่ยคือเหมือนที่เขาอ่าถ้าที่ผมสังเกตนะ
ครับ ครับ
ทำสนามหญ้าฟุตบอลทั่วไปแบบนั้นเลยไหมแบบมีการให้ฉีดแบบแรงๆเยอะเลยไหม
ใช่ใช่ให้ใช้เรียกว่าฉีดน้ำแรงอะครับ
เออ
เพื่อเพื่ออ้อยเนี่ยฉีดให้มันดินมันโชกเลยครับ
อืมอืม
ไม่ใช่ฉีดแบบผิวเผินนะฮะ
ฮะฮะ
ในแปลงหนึ่งเราจะฉีดประมาณสัก สองถึงสามชั่วโมง
อืม
เพื่อให้มันน้ำมันซึมลงไปเลยครับ
ครับ
ครับ
อย่างแปลงนี้คือจะลงอ้อยเหมือนกัน
ลงอ้อยครับลงอ้อยครับ
นะครับนี่คืออย่างที่เยติบอกว่าคือให้ดินมันโชกเลย
ครับ
ทำไมต้องทำขนาดนี้
ก็เพราะว่าตอนเราปลูกอ้อยตอนช่วงหน้าแล้ง
อืม
ครับปกติอ้อยจะต้องปลูก ช่วง ปลายฝนหรือกำลังช่วงช่วงช่วงฝนนะฮะแต่พื้นที่เรามันใหญ่
ครับครับ อืม
ครับบางทีบางครั้งเราก็ ปลูกไม่ทัน
อืม
ปลูกไม่ทันแล้วก็มาปลูกอ้อยช่วงช่วงช่วงหน้าแล้งต้องต้องต้องให้น้ำเหมือนว่าเหมือนเหมือนฝนตกตามธรรมชาติเหมือนกัน
อื
ครับ
มนะฮะนี่คือเตรียมไว้
ครับ
นะที่ที่จะลงปลูกอ้อยแต่ว่าเวลาที่เราปลูกเสร็จแล้วเริ่มต้นปลูกแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ตอนนั้นให้ระบบน้ำยังไง
ปลูกเสร็จแล้วก็ก็
จะใช้แบบนี้เหมือนกันไหม
แบบเดียวกันฮะแบบเดียวกันครับแต่ว่าให้เราให้ห่างหน่อย
เหรอฮะ อืม
ครับ
อืม
ให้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 เป็นระยะระยะ
ครับ
ครับยัง เอ่อแปลงต่อแปลงก็สักสิบห้าวัน
ครับ
ครับห่างสักสิบห้าวันเราก็ให้น้ำทีหนึ่งให้แบบสปริงเกอร์เหมือนกันครับ
อืม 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 ครับ
ครับ
อย่างนี้ครับอย่างบ่อนี้เฮียจะจะขุดประมาณกี่บ่อนี่ลึกลึกประมาณเท่าไหร่ฮะอันนี้
อ่าอันนี้ลึกลึกลงไปประมาณสามเมตร
สามเมตร
ครับสามเมตรนี่นี่คือบ่อสำรองแล้วนะ
อืม นี่คือสำรอง
ครับแต่บ่อบ่อบ่อหลักผมผมอยู่ข้างบนฮะ
บ่อหลัก
อ่าเป็นเป็นเป็นอ่างเลยเป็นอ่างน้ำประมาณเนื้อที่สักยี่สิบไร่
อืม อ๋อคือเป็นคือเป็นเรื่องน้ำอย่างเดียวเลย
ครับ น้ำอย่างเดียวเลยครับ
แล้วสมมุติว่าในกรณีที่หน้าแล้งมันแล้งจริงๆ
แท้จริง
แห้งตรงนี้แห้งเหือดหมดเลย
ครับ
แล้วมีแผนสองรองรับอีก ทีหนึ่งไหม
ก็นะฮะน้ำน้ำที่ว่าเราเราเราน้ำบาดาลนะฮะ
อืมนี่คือ
น้ำบาดาลนี่เราเราไม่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 จำเป็นเราไม่ใช้
นี่คือแผนสองแล้ว ไม่จำเป็นไม่ใช้
เพราะแร่ธาตุมันจะสู้เอ่อน้ำน้ำธรรมชาติไม่ได้
อื
ครับ
มนะฮะคือสุดท้ายจริงๆถ้าไม่มีจริงก็ต้องบาดาลนะนะ
ครับ สุดท้ายต้องต้องเอาน้ำมามาช่วยแล้วฮะ บาดาลนะครับบาดาลขึ้นมาแล้วยิงสปริงเกอร์เหมือนกันครับ
เออ ครับ
ครับ
ถ้าเกิดอยากจะฝากให้กับเกษตรกรท่านอื่นในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของน้ำเนี่ยอยากจะแนะนำยังไงครับเชิญครับ
ครับ ก็เออเป็นความคิดของผมนะครับ
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องต้องปลูกอ้อยเป็นพีห้าร้อยไร่อย่างผมนะฮะเกษตรกรท่านอื่นอาจจะมีสักห้าไร่สิบไร่
อืม ครับ
หนึ่งเราก็เตรียมบ่อน้ำของเราสักเอ่อสิบไร่เนี่ย ผมแนะนำว่าน่าจะเตรียมสักประมาณสักหนึ่งไร่
อืม
เผื่อเอาไว้ช่วงช่วงแล้งเพราะว่าใครก็ช่วยเราไม่ได้
ครับ
นอกจากตัวเราเองตอนนี้
อืม
เอ่อบ่อหนึ่งไร่เนี่ยฮะก็ประมาณของผมเนี่ยฮะเนี่ยบ่อสำรองเนี่ยผมหนึ่งไร่
อืม
ครับมันจะช่วยได้สิบไร่เนี่ยสบายมาก
อืม
สำหรับเกษตรกรนะฮะ
ครับ
แล้วไม่ต้องลึกถึงผมสามเมตรลึกแค่สองเมตรก็ใช้เครื่องสูบเดียวใช้ใช้ปั๊ม
อืม
แล้วมีสปริงเกอร์ big gun หัวเล็กอ่ะ
อืม
มันก็ช่วยได้ฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ใช้ควบคู่กับปุ๋ย
อินทรีย์มดเขียวของเรานะ
ใช่อะใช่ครับใช่ครับครับ
นะครับผมคุณผู้ชมครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับการวางแผนในการทำเอ่อการทำอ้อยนั่นเอง
ครับ ครับ ครับครับใช่ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการวางระบบทุกอย่างครับตั้งแต่การไล่มาเลยนะตั้งแต่การเตรียมแปลงการเตรียมในส่วนของระบบน้ำ
ครับ
นะครับจนถึงในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอย่างปุ๋ยอินทรีย์ขนาดตามมดเขียวนั่นเองครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด